มันอย่างนั้นบักฮวง ขนาดเพื่อนผู้ใดน้อยเพื่อนก็ยังแบกได้เจ้าของผู้บักใหญ่หนึ่งช่องอึ๊บเนี่ย ข้าวใหม่กอขอหกอย่างดี แบกเอาเด้อบอซอยผู้ใดทั้งสิ้นนะเมื่อเนี่ย แบกเอาแบกเอา ลัดเอาเด้อลาเด้อกำลังสิความทงไปแล้วลัดเอา
ย่างจากอุดรฮอดขอนแก่นกลับมากับไป เอาถุงปุ๋ยผ้า อะไร น้ำตาไหลนอง บางเที่ยก็ให้ บางเที่ยก็ยิ้มไปน้ำทางเป็นชีวิตห่างห่าง อำนวยการสร้างโดยเธอ โอ้ ถ้าเป็นไม่เสียปากขาดนี่คือได้ดิโต้
คือโยคือโย แต่ว่าหังบอกคือคนปานไหน คือพี่บ้าละ โอ้ขอบคุณข้าวเหนียวใหม่ อันนี้ประกาศไปยังผู้ที่เอามาให้เด้อประชาสัมพันธ์ว่า รอบรุ่นเนี่ยให้เอามาสองสอบเด้อสอบเดียวมันบ่เกินกันแบกแล้วมันสิหีต้นข้างนึงนั่นนะ ครับ เป็นจังไง เอาว่างไว้แม่ลาลาซอยกันซอยกัน ซอยกันซอยกัน
อ๋อเด้งดึงมาจัน
เด้งดึงสิ เอาแบบนี้เลยสิ
เป็นนักเลงเจอได้ ตามหาทั่วงานก็พอเห็นน้องตั้งใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้า สอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่สาวบอกใจกันเนี่ยละ เวท มาบ้านที่สิงห้องก็ยังตามหาเจอไปทั้งสิ่งสาวก็ยังแนมหาโอ้ ยังมีแค่นี้กันว่ายัง ขอบคุณ